เลขดับหน้าแรกนะครับของ อี พี ที่สี่ก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน ของแอดว่านนเรศวรนะครับ จะให้เลขเด่นหลักร้อยบนมาเก้าตัว เลขที่ไม่มีก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับที่หลักร้อยบน หวยออกแปดหกเจ็ด ก็ดับหลักร้อยบนผ่าน สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้เจ็ด ดับที่หลักร้อยบนนะครับ มาแล้วนะครับกับเลขดับบนล่าง อี พี ที่สี่ สัญจร ตรงกับวันอาทิตย์งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านช่องปัณณทัตเจ็ดแปดสองสี่นะครับ คำเตือน ข้อมูลตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว ก็มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน เลขดับสองตัวบน มีเลขเด่นเก้าตัว เลขไม่มีเป็นเลขดับ ของแอดว่านนเรศวรนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สองดับที่หลักสิบหน่วยบนก็ดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้สองดับที่หลักสิบหน่วยบน ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบนนะครับเป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักสิบบน ของแอดว่านนเรศวร เลขเด่นหลักสิบบนมีเก้าตัว อีกหนึ่งตัวเป็นเลขดับหลักสิบบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับที่หลักสิบบน ก็ดับผ่าน ตามใบยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้หกนะครับให้หกดับสิบบน หลังจากที่ดูเลขดับบนตามหลักกันแล้ว ก็มาดูเลขดับล่างตามหลักนะครับ หน้านี้ก็เป็นเลขดับหลักสิบล่างของแอดว่านนเรศวร ให้เลขดับหลักสิบล่างมาสองตัวนะครับ ส่วนอีกแปดตัวเป็นเลขเด่นหลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดกับแปดดับที่หลักสิบล่าง หวยออกสองแปดดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังยังไม่หลุด งวดนี้แอดว่านนเรศวรให้เจ็ดกับแปดดับสิบล่างนะครับ ให้ดับเหมือนงวดที่ผ่านมา หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบล่างกันแล้วก็มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดว่านนเรศวรนะครับ เลขเด่นมีเก้าตัว อีกหนึ่งตัวเป็นเลขดับหลักหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับที่หลักหน่วยล่าง แปดมาอยู่หลักหน่วยล่างก็ดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังนะครับดับหลักหน่วยล่างหลุดไปหนึ่งงวด งวดนี้แอดว่านนเรศวร ให้สามดับที่หลักหน่วยล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาบน เป็นเลขดับของคูณเห็น ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้สองงวด งวดล่าสุดให้หกดับบน หกมาอยู่ที่หลักสิบบนก็ดับหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดคุณเห็น ให้แปดให้แปดนะครับ ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักของแอดคูณเห็นก็แล้ว ก็มาดูเลขดับบนทุกหลักของแอดนนทรีนะครับ ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ส่วนอีกสองงวดดับบนผ่าน งวดล่าสุดนะครับให้สามดับบนก็ดับผ่าน งวดนี้ดับบนนนทรีให้เจ็ด ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเป็นเลขดับล่างของแอดนนทรีนะครับ ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดแอดไม่มีข้อมูลนะครับ ส่วนที่มีข้อมูลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดนะครับ งวดนี้เลขดับล่างนนทรี ให้สองให้สองดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับเป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบน จะให้มาทั้งหมดสามตัวด้วยกัน เป็นเลขดับของ at B and Y นะครับ งวดที่ผ่านมาให้หนึ่ง สาม เก้าดับที่หลักร้อยบน แปดมาอยู่ที่หลักร้อยบนดับผ่าน ตามใบหลุดไปหนึ่งงวด วันนี้ at B and Y ให้สอง สาม หกดับร้อยบน ต่อไปก็เป็นดับแต้มบนนะครับดับแต้มหลักร้อยหลักสิบใน ขออภัยนะครับเป็นดับแต้มบน เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของ at B and Y นะครับ จะให้แต้มดับบนมาสามตัว ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดตัวเป็นเด่นแต้มบนนะครับ สองงวดที่ผ่านมา ก็ดับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับงวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุด ส่วนอีกหนึ่งงวดดับผ่านนะครับ งวดนี้ แอด B&Y ให้แต้มศูนย์ ห้า แปด ดับแต้มบน ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดตัวเป็นเด่นแต้มบนนะครับ ต่อไปก็เป็นดับแต้มหลักสิบหน่วยบนนะครับเป็นดับแต้มสองตัวบน ไม่น่ามาในสองตัวบน ของแอดชนะพล สามงวดที่ผ่านมาสามารถดับแต้มสองตัวบนผ่านได้ทั้งสามงวดติด งวดล่าสุดให้แต้มเก้าดับแต้มสองตัวบน หวยออกเท่ากับแต้มสามก็ดับผ่าน งวดนี้แอดชนะพล ให้แต้มหนึ่งนะครับดับแต้มหลักสิบหน่วยบน มีเลขดับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ จนถึงสุดท้ายห้าหกหกห้านะครับไปและกลับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับบารมีท่านแม่เป็นเลขดับล่างของแอด by PPP สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติด งวดล่าสุดนะครับให้หกดับล่าง หวยออกสองแปดก็สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้บารมีท่านแม่ แอด PPP ให้หนึ่งดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นดับคู่ตรงบนสิบชุด ดับคู่ตรงล่างสิบชุด เป็นเลขดับของอาจารย์เก้าหมวกขาวนะครับ แต่ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ชุดนี้นานๆจะหลุดครั้งนะครับ แต่ถ้าเราดู ห้างวดที่ผ่านมา ดับหลุดไปอย่างละหนึ่งงวด งวดนี้บนอาจารย์เก้าให้เลขดับเจ็ดศูนย์ แปดสาม ม จนถึงสุดท้าย ห้า สี่ หก เจ็ด นะครับ ล่างก็มีเลขดับ สาม เจ็ด สี่ หก จนถึงสุดท้าย หนึ่ง เก้า สอง แปด ล่างก็คือให้แต้มศูนย์นะครับ ดับแต้มล่าง ต่อไปก็เป็นดับแต้มล่างนะครับ ดับแต้มสองตัวล่าง ให้แต้มดับล่างมาสองตัว เป็นแต้มดับล่างของแอดกุ้งนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้มเก้าแต้มห้าดับแต้มล่าง หวยออกเท่ากับแต้มศูนย์ดับแต้มล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสามงวดที่ผ่านมา ดับแต้มล่างหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหา ส่วนอีกสองงวดดับแต้มล่างผ่าน งวดนี้แอดกุ้งให้แต้มสี่แต้มแปดดับแต้มล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปต่อไปก็จะเป็นแนวทางเลขของทีมงานบ้านนี้มีรักนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ